ถูกมองไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน แอน ทองประสม เคลื่อนไหวกลางไอจีดีเจนุ้ยไว้แบบนี้ หลังเผลอตบหน้ากลางอีเวนต์ เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรขวัญใจใครหลายๆคนสำหรับดีเจนุ้ย ที่ล่าสุดได้ไปเป็นพิธีกรในอีเวนต์ใหญ่ END เกมทรยศ ปิดโรงดูตอนจบพร้อมกัน พร้อมกับเหล่านักแสดงอย่างแอน ทองประสม อนันดาและแพทริเซีย และเป็นตำนานอีกแล้ว เมื่อดีเจนุ้ยทำหน้าที่เป็นพิธีกรได้ออกมาโพสต์คลิปในอินสตาแกรมว่าไม่น่าไปสงสัยเรื่องพี่แอนเล่นจริงตบจริงเลย End เกมรักทรยศ End เกมทรยศ ปิดโรงดูตอนจบพร้อมกัน @แอนทอง #End เกมทรยศ #เกมรักทรยศตอนจบ โดยคลิปดังกล่าวอยู่ในงานอีเวนต์ ซึ่งดีเจนุ้ยเกิดความสงสัยว่าทำไมต้องเล่นจริงเจ็บจริง ซึ่งทางด้านแอน ทองประสม ก็ได้สาธิตระหว่างการตบจริงและตบหลอกว่าต่างกันอย่างไร โดยจังหวะที่ตบจริงนั้นเล่นตบแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ทำเอาดีเจนุ้ยโดนตบหน้าสั่นกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะเข้ามากอดขอโทษอยู่หลายครั้งหลังจากคลิปที่ดีเจนุ้ยโดนแอน ทองประสมตบหน้ากลางอีเวนต์ ทำเอาชาวเน็ตหลายคนไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว โดยเราได้นำคอมเมนต์บางส่วนมาให้ได้อ่านกันดังนี้ อันนี้บีฟกันไหมเรื่องตบ แต่ดูแล้วไม่ค่อยให้เกียรติกันเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่ใช่คุณแอนตบ คงดราม่าไปละ หยอกแบบไม่น่ารักเท่าไหร่เอาจริง นี่สงสารคุณนุ้ยอะ ต้องทำงานต่อด้วย และงานนี้ทางด้านแอน ทองประสมเคลื่อนไหวกลางไอจีดีเจนุ้ยเอาไว้ด้วยว่า นุ้ย พี่ขอโทษ ตอนนั้นพี่จำความอะไรไม่ได้เลย และดีเจนุ้ยก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ตอนแรกนุ้ยจำได้ พอโดนปุ๊บจำอะไรไม่ได้เลยครับพี่แอน